นบีบอกเอาวิตรสักหนึ่งแล้วกัน ถ้าว่าพวกเราไปอยู่อินเดียนะ ถ้าละหมาดอิชาแล้วเขาละหมาดสุนนะสองรอกอิชานี่เขาจะละหมาดวิตรไปเลย แต่เมื่อละหมาดวิตรตอนหัวค่ำแล้วตื่นขึ้นมากลางดึกก็ไม่ต้องละลาวิตรอนฟีไลละตินนบีบอกว่าอย่าละหมาดวิตรสองครั้งในคืนเดียวกันเพราะมันจะเป็นคู่ นึกภาพออกใช่ไหมหัวค่ำสามตื่นขึ้นมาอีกสามอีกเป็นหก อันนี้ไม่ได้นะครับ ประเด็นต่อมา เอานะ ให้สลามทำให้เข้าสวรรค์ เลี้ยงอาหารทำให้เข้าสวรรค์ละหมาดในยามค่ำคืนทำให้เข้าสวรรค์ประการต่อมา อ่านอายะกุรซีหลังละหมาดฟัรดู พวกเราเข้าใจผิดเยอะนะ บางทีละหมาดฟัรดูเสร็จอันฟาติฮะอันนี้ไม่มี ละหมาดฟัรดูเสร็จแล้วมีการอะไรครับมีการซิกรุลลอฮ์ และ หลังละหมาดฟัรดู วันหนึ่งกับคืนหนึ่งกี่เวลาครับที่นี่ละหมาดกี่เวลา ฮะ เอางงแล้ว นะเนี่ยที่เมืองใหม่เนี่ยเขาละหมาดกี่เวลาเนี่ยฟัรดูเนี่ย ห้านะเอาเหมือนบ้านผมนะ <laughs> เหมือนกัน ห้าเวลาหลังละหมาดฟัรดูห้าเวลานบีบอกมีสุนนะให้เหรอครับอ่านอายะกุรซี ดูเนื้อหาก่อน มันกราอายะตันกุรซี ใครก็ตามที่อ่านอายะกุรซีดูบุรอกุลลิศอลาตินมักตูบะนี่ ทุกๆหลังละหมาดฟัรดู ลัมยัมนะฮุมินดูคูลินญันนะอิลลัลเมาต์นบีบอกว่าไม่มีสิ่งใดห้ามเขาเข้าสวรรค์ยกเว้นตายแล้ว ตายแล้วถูกฟื้นขึ้นมาอัลลอฮ์ทำให้เข้าสวรรค์ อายะกุรซี อยู่ในซูเราะห์บากะเราะห์อายะที่เท่าไหร่ครับ255หรือ225ฮะ ใครแม่นครับ ฮะ255ฮะ225อันนี้นี่อายะนะครับไม่บ้านเลขที่บ้าน นั้นเราอ่านถ้าอ่านไม่ได้ยังท่องไม่ได้ทำไง อันกุรอานนี่เปิดอัลลอฮุลาอิลาฮะว่าไปจนกระทั่งจบ แล้ว อายะกุรซีถ้าอ่านแล้วนี่ยังปกป้องอะไร ฮะ ชัยฏอน นี่เอาเดี๋ยวคุยเอาอันแรกก่อน ภายหลังจากที่ละหมาดฟัรดูเสร็จแล้วเราก็อ่านอายะกุรอ่านซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮิอิลลาฮ์อัลลอฮุอักบัรซุบฮานัลลอฮ์ว่าไปนะ เสร็จแล้วก็อ่านอายะกุรซี อ่านเนี้ยไม่ต้องเป็นญะมาอะห์นะครับต่างคนต่างอ่าน เสร็จแล้วอายะกุรซีเนี่ยครับทำให้เราเข้าสวรรค์เป็นเหตุให้เราเข้าสวรรค์และ ทำให้ปกป้องเราให้พ้นจากชัยฏอนที่จะมา มาย่ามกรายหรือมาหลอกหลอนมาอะไรเราในยามค่ำคืนพี่น้องดู ท่านอบูฮุรอยเราะห์ อันนี้ต้องเล่านิดหนึ่งเพราะหะดีษมันยาว ในช่วงรอมฎอนอบูฮุรอยเราะห์ได้มีหน้าที่วันหนึ่งต้องไปคุมเสบียงซะกาตของบัยตุลมาล ก็ปรากฏว่า ไปเจอบุคคลหนึ่งอันที่จริงแล้วตอนหลังมาบอกว่าคือเป็นชัยฏอนที่แปลงร่างมาเป็นคน เสร็จแล้วมาขโมยของคืนแรกจับได้อบูฮุรอยเราะห์ปล่อย คืนที่สองมาขโมยอีกอบูฮุรอยเราะห์ปล่อยพอคืนที่สามจับได้อีกอบูฮุรอยเราะห์บอกไม่ปล่อยฉันจะพาท่านไปหารอซูล ชายคนนี้บอกว่าท่านอย่าพาฉันไปแต่ฉันจะบอกเคล็ดลับ อิซาอาไวตะอิลาฟิรอชิกะ เมื่อท่านจะล้มตัวนอน ฟักเราะอายะตัลกุรซี ท่านอ่านอายะกุรซีก่อนเลย ลันยะซาละอะลัยกะมินัลลอฮิฮาฟิซุน จงอ่านอายะกุรซีเพราะการอ่านอายะกุรซีจะปกป้องอัลลอฮ์จะปกป้องรักษาท่าน นะครับ อัลลอฮ์จะรักษาเรายะกะรอบุกะชัยฏอนฮัตตายุสบิฮะและชัยฏอนจะ ไม่ยุ่งกับเราจนกระทั่งรุ่งเช้า ฟะกอละนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซอดะกอกะวะฮุวะ กะซูบุนซากะชัยฏอนนบีบอกอบูฮุรอยเราะห์รู้ไหมว่าคนที่ท่านจับมาคือใคร คือชัยฏอน ชัยฏอนมันเป็นจอมโกหกแต่เรื่องนี้มันพูดจริง อันนี้ก็เรียกว่าหะดีษตักรีรีนบียอมรับ ฉะนั้นก่อนนอนอ่านอายะกุรซี ก่อนนอนมีหลายแบบ เอามือมาประสานกันอ่านสามกุล นะครับแล้วก็เป่าแล้วก็ลูบ บางหะดีษบอกว่าเอามือมาประสานกันแล้วก็เป่าแล้วก็ลูบก็ว่ากันไปแต่อุลามะให้น้ำหนักว่าเอามือมาประสานกัน อ่านสามกุลแล้วก็เป่าแล้วก็ลูบอันนี้น่าจะสอดคล้องกว่าในกับการกระทำของท่านรอซูลในแบบอื่น แล้วก็ลูบตามร่างกายทำอย่างนี้3 ครั้งป้องกันชัยฏอน หรืออ่านอายะกุรซี หรืออ่านอายะกุรซี หรือบางคนอ่านอายะกุรซีด้วยจะอ่านสามกุลและลูบทั้งร่างกายด้วยได้ไหมได้ เวลาเราอ่านในรูปของใคร ร่างกายของใคร ของเรานะไม่ใช่ของภรรยาเรา ของภรรยาก็ให้เขาทำไป ไม่ใช่อ่านเสร็จเป่าเสร็จอ่านเสร็จเป่าแล้วก็ลูบภรรยาอันนี้ไม่ต้องนอกจากลูกของเรายังไม่มีความสามารถอ่านลูกได้ เข้าใจนะ ประการต่อมา สาเหตุที่ทำให้เราเข้าสวรรค์ แต่นี่เข้าเวลาแล้วใช่ไหม
ยัง
นะ นิดนึงนะ ยังใช่ไหม อ๋อของประเทศไหนครับ อ๋อ อ่ะ ประการต่อมาโอ้นี่มาเข้าสวรรค์เนี่ยอ่านอายะกุรซีหลังละหมาดฟัดดูเนี่ยเดี๋ยวหลังละหมาดอิชาเนี่ยเอาเลย อัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุลก็ยุมลาตะคุซูซินะตูวะลานะว่าไปเลยครับ หลังจากซิกรุลลอฮ์เสร็จแล้วเราก็อ่านหรือจะอ่านก่อนแล้วได้หมด ประการต่อมาอยากเข้าสวรรค์ใช่ไหม ละหมาดซุนนะห์หลังละหมาดฟัรดู อ่ะอาจารย์พูดยังไง ละหมาดซุนนะห์หลังละหมาดฟัรดูบางคนบอกอาจารย์นี่ก็สบายสิเราละหมาดซุนนะห์เฉยๆแล้วก็กลับบ้านไม่ต้องละหมาดฟัรดู ก็เราให้เข้าสวรรค์แล้วนี่อันนี้หัวหมออยู่ใกล้โรงพยาบาล สงสัยปลูกบ้านอยู่ใกล้โรงพยาบาลหัวหมอ หมายความว่าละหมาดฟัรดูถูกต้องนะจำเป็นต้องละหมาด แต่ใครที่ละหมาดซุนนะห์ก่อนหลังละหมาดฟัรดูนี้อัลลอฮ์เป็นเหตุที่ทำให้เขาเข้าสวรรค์ ดูหะดีษนบี หะดีษนบีจากของอิหม่ามมุสลิมนะครับมามินอับดินมุสลิมิ มุสลิมคนหนึ่งยุซัลลีลิลละห์ละหมาดเพื่ออัลลอฮ์ กุลละไลกุลละยามินซินไตอัชรตะรอกะตันฟังให้ดีนะเงื่อนไขอยู่ตรงนี้ ละหมาดทุกวันวันละ12 รอกะตะตาวุอันเป็นละหมาดสุนนะห์ ไกรอฟารีดอตินไม่เกี่ยวกับละหมาดฟัรดูเห็นยัง อิลลาบะดัลลอฮุลาฮูบัยตันฟิลญันนะห์ อัลลอฮ์จะสร้างบ้านหลังหนึ่งให้กับเขาในสวรรค์นบีบอกว่าทำ12 รอกะตซึ่งไม่เกี่ยวกับฟัรดูคือสุนนะห์ กุลยามินทุกวัน เป็นเหตุที่อัลลอฮ์จะสร้างบ้านหลังหนึ่งให้เราในสวรรค์แสดงว่าอยู่ในสวรรค์แน่ๆ เอ้ามีอะไรบ้างครับ อุลามะเขาไปเอาหะดีษ สำนวนของท่านอิหม่ามมุสลิมมีนะครับและสำนวนของอิหม่ามติรมิซี12 รอกะตที่ยาบิดบอกนะยาบิดเล่าให้ฟังว่าซินไตอัชรตะรอกะตันมินัสซุนนะห์12 รอกะตที่เป็นละหมาดซุนนะห์บานัลลอฮุลาฮูบัยตันฟิลญันนะห์เป็นเหตุทำให้อัลลอฮ์สร้างบ้านหลังหนึ่งให้แก่เขา บางคนเข้าสวรรค์เหมือนกับเราใช่ แต่ใครรักษา12 รอกะตนี้มีบ้านอยู่ในสวรรค์ อ่ะดูพี่น้องนับนะ อัรบะอีรอกะอาตินกอบลาซุฮรี4 รอกะตก่อนละหมาด ซุฮรี วารอกะตัยนิบะดะฮา2 รอกะตหลังละหมาดซุฮรีเป็นเท่าไหร่นะครับ6นะ วารอกะตัยนิบะดัลมักริบี2 รอกะตหลังละหมาดมักริบสักครู่นี้ วารอกะตัยนิบะดัลอิชาและ2 รอกะตหลังละหมาดอิชาเป็นเท่าไหร่นะครับ เอาใหม่ 4 รอกาตก่อนละหมาดบ่าย2 รอกาตหลังละหมาดบ่ายเป็น6นะ2 รอกาตหลังละหมาดมักริบเป็น8 2 รอกาตหลังละหมาดอิชา10 รอกาตัยนีกอบลันฟัจรี2 รอกาต ก่อนละหมาดซุบฮ์เป็น12 รอกาต เป็น12 รอกาต ถ้ารักษาตรงนี้ อัลลอฮ์นี่ทำไมครับ จะให้เราได้มีบ้านหลังหนึ่งในสวรรค์ และพี่น้องรู้ไหมครับว่าการที่เราละหมาดเยอะๆสุญูดเยอะๆการที่เราละหมาดเยอะๆละหมาดสุนนะห์เยอะๆสุญูดเยอะๆอันนี้แหละเป็นเหตุให้เราเข้าสวรรค์ด้วยเหมือนกัน มีแถวกรุงเทพนะครับแถวนี้ไม่รู้ เป็นเด็กหนุ่มแบบสมังัดเนี่ยเพิ่งแบบเตาบ้าตัวเห็นคนอื่นเขาละหมาดหน้าผากดำอยากเอาบ้างแต่มันไม่ดำไปซื้อยากันยุงมาจุด มาจี้ โอ้มาดำเมี่ยมเลยสองดู เลย นี่แสดงให้เห็นว่าไงอ่ะยังไม่ถึงสรูนี่ไม่ถึงสรูนบีบอกเอาไว้นะครับว่าอุมิรออิบนุอาดัมลูกหลานอาดัมถูกใช้บิสุญูดให้สุญูด ฟาซายาดาฟาลาฮุลญันนะห์ ดังนั้นเมื่อเขาสุญูดสำหรับเขาคือสวรรค์ วะอุมิรตุบิสุญูดซึ่งฉันถูกใช้ให้สุญูดฟาอาบัยตุ ฟาเลียนนารุและหากฉันปฏิเสธไฟนรกเหมาะสมสำหรับฉัน นี่นบีพูดนะ งั้นเราสุญูดเยอะๆแล้วนบีบอกว่า ท่าทางที่ใกล้ชิด นอัลลอฮ์มากที่สุดมีท่าทางเดียวบนโลกดุนยา มัสยิดบ้านของอัลลอฮ์มาละหมาดที่บ้านของอัลลอฮ์ แต่ถ้าใกล้ชิดอัลลอฮ์ล่ะ สุญูดนบีบอกว่าสุญูดใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ ฟะอักซิรูมากเลยขอมากๆเลยบิดดูอาขอดูอาเยอะๆ แต่ถ้าเราละหมาดจะมาอิหมัมทำศีลมั่นคงบางทีฉัดเร็ว เอาขึ้นเลยอิหมัมบางทีอิหมัมเร็ว อิหมัมบางทีอ่าน7เราอ่าน3อ่าน5พอดีกันถ้าอยู่ที่บ้านนี่เราสุญูดหรือละหมาดสุนนะห์นี่ทำไมครับขอดุอาเยอะๆได้เพราะอะไร เพราะเวลาท่าทางอยู่ในสุญูดนบีบอกว่าอะไรครับนบีบอกว่า อัลลอฮ์ จะรับดุอาของเรามากๆในขณะที่เราสุญูด ในเวลาที่เราสุญูดอยากขออะไรต่ออัลลอฮ์ ขอภาษาไทยได้นะครับ ไม่มีอุลามะคนไหนฟัตวาว่าไม่อนุญาตให้ขอภาษาของเราที่รู้ภาษามาลายูก็ได้ เอ้า ก็มีกิตามีกิตะบอกเอาไว้บอกว่าอย่าพูดภาษาอื่นนอกจากภาษาอาหรับ อ่ะ จริงๆแล้วอุลามะเขาพูดถูกนะครับ คำว่าละหมาดไม่พูดภาษาอื่น ที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของ บริบทเรื่องของเกี่ยวกับ การละหมาดนี้ที่ถูกต้อง อุลามะเขาอธิบายว่าไม่อนุญาตให้พูดภาษาอื่นนอกจากภาษาอาหรับในที่นี้หมายถึงอิริยาบถเกี่ยวกับเรื่องของการละหมาดยกตัวอย่างเวลาเราตักบีรตุลอิหรอมกล่าวว่าไงครับ อัลลอฮฺอักบัรใช่ไหม เอาใหม่เดี๋ยวละหมาดอิชาอิหม่ามบอกเลยอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ เสียไหม นี่แหละกล่าวอื่นจากภาษาอาหรับอันนี้ไม่ได้ อ่ะพี่น้อง ภาษาในอัลกุรอานไม่ได้มีภาษาอาหรับอย่างเดียวนะครับ สมัยก่อนอย่างเช่น เตารอตอินญีลก็ไม่ใช่ภาษาอาหรับมูซา ไม่ใช่ภาษาอาหรับ ฉะนั้นในอัลกุรอาน เรากล่าวในอัลกุรอานอ่านในอัลกุรอานในนมาซมีภาษาอาหรับใช่แต่สิ่งที่เป็นอื่นที่ไม่เกี่ยวเรื่องของการขอดุอาขอภาษาที่เราเข้าใจอันนี้อุลามะเขาไม่ว่า โอ้ถ้าหากว่าขอภาษาอาหรับในละหมาดนะ อัลลอฮ์แล้วเรากรีดยางขายของขายเสื้อในตลาดขายลองกองขายทุเรียน พวงมณีใช่ไหมที่นี่เขาชื่อพวงมณีทุเรียนยี่ห้อพวงมณี อย่างเนี้ย ไอ้อย่างนี้เราจะขอยังไงในเมื่อมาจำกัดจำเขี่ยอะไร ในเรื่องของภาษาอาหรับนี่แหละเราจะได้เข้าใจกันฉะนั้นเราสุญูดขอนึกในใจพูดแผ่วเบาได้ครับอย่าเรา ขอให้ฉันลูกของฉันเรียนศาสนาขอให้ฉันมีริสกีเพิ่มพูนขอให้ ภรรยาของฉันละหมาดไม่ค่อยละหมาดคุมฮิญาบก็ไม่ขอไป ภรรยาก็ขอเลยยาอัลลอฮ์ขอให้สามีของฉันละหมาดนะมาสุเหร่าเล่นแต่ต้องโกงหัวจุกขอไป แล้วก็ขอได้ครับ ขอเลย ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่นบีบอกเอาไว้นะครับอ้าวละหมาดสุนนะเยอะๆการละหมาดสุนนะเยอะๆนี่ทำไมครับเป็นเหตุที่ทำให้เราเข้าสวรรค์ ประการต่อมา การละหมาดสุนนะทำให้เรา ละหมาดสุนนะของเราจะทำให้ละหมาดฟัรดูของเราที่เคยบกพร่อง ทำไมครับ สมบูรณ์ขึ้น อ่ะพี่น้อง ถามว่า เวลาเราฟื้นขึ้นในวันกิยามะห์เนี่ย สิ่งแรกที่อัลลอฮ์จะสอบสวนเราคืออะไรครับ ละหมาดฟัรดู อินนะอัวละมายุฮาซะบุบิฮิลอับดุยามัลกิยามะติมินอามัลิฮินบีบอกว่าสิ่งแรกที่อัลลอฮ์จะสอบสวนเรานะครับฟื้นขึ้นมาแล้วสิ่งแรกที่อัลลอฮ์จะสอบสวนเรา ในวันกิยามะห์มินอามาลิฮิจากการงานของเราก็คือซอลาตุฮูบางสำนวนบอกว่า ซอลาตุลมักตูบะละหมาดฟัรดูครับ งั้นในวันกิยามะฮ์ฟื้นขึ้นมาอัลลอฮ์ไอ้นะศอลาตุกะละหมาดของพวกท่านอยู่ไหนเอาออกมาก่อน บนโลกดุนยาทำงานเงินเดือนเท่าไหร่มีสวนยางเท่าไหร่มีรถกี่คันบ้านกี่หลังเดี๋ยวทีหลัง นมาดมาก่อน ฉะนั้นละหมาดเนี่ยเขาฟัดดูเขาคิดตอนไหน ตอนไหนพี่น้อง ตอนอาเกนบาเล็ก ขอโทษผู้ชายมีน้ำสุจิเคลื่อนมันเปียกผู้หญิงมีรอบเดือนนั่นเขาคิดตอนนั้น แต่บางคนเพิ่งอาเกนบาเล็กตอนอายุ50เอ้ามีไหมมี ผมสอนที่มัสยิดแห่งหนึ่ง บรรยายอยู่นะโต๊ะข้างหลังนะครับโต๊ะแบบนี้ โต๊ะแชร์นี่นะโต๊ะบอกว่าอาจารย์สอนละหมาดอีฉันหน่อยโต๊ะอายุ80ยังละหมาดไม่เป็นเลย อายุ80เพิ่งอาเกนบาเล็ก เอามีนะครับ นี่แสดงให้เห็นว่า สิ่งแรกที่อัลลอฮ์จะสอบสวนเราคือละหมาดต้องให้ความสำคัญกับละหมาดฟัรดู แต่ถ้าเราบกพร่องล่ะเป็นไปได้ ตอนที่ผมมาเกณฑ์บาเล็กผมก็ละหมาดไม่ครบนะครับ ปรากฏพอมาเรียนรู้ศาสนาแล้วก็เตาบะตัวไม่ต้องกอดอใช้แต่ละหมาดสุนนะเยอะๆให้ละหมาดสุนนะเยอะๆเพราะนบีบอกว่า หลังจากที่สอบสวนแล้วละหมาดฟัรดูของเราบกพร่อง อัลลอฮ์ก็ตรัสกับมลาอิกะฮ์บอกว่า อุนซุรูฮัลลิอับดีมินตะตาวูอินไปดูซิเขามีละหมาดสุนนะไหม ฟายุกัมมิลาบิฮา และละหมาดสุนนะถ้ามีจะทำให้อะไรครับมันตากอซอมินัลฟารีดอทำให้ละหมาดฟัรดูของเรานั้นสมบูรณ์ ซุมมายากูนุซาอิรุอามาลีอาลาดาลิกแล้วอัลลอฮ์ก็จะสอบสวนเรื่องอื่นต่อ ฉะนั้นวันนี้ก่อนหน้านี้เราบกพร่องเราด้วยเหตุผลใดก็ช่างละหมาดฟัรดูไม่ครบละหมาดสุนนะเยอะๆ ไปยืนต่อหน้าอัลลอฮ์ เราไปยืนต่อหน้าอัลลอฮ์ละหมาดสุนนะให้เยอะๆนะครับ มีอีก หะดีษบทหนึ่ง ผมดูเวลาเพื่อจะได้ กี่โมงนะอิหม่าม กี่โมงผมจะได้8นะ ถ้าตี8เนี่ยที่นี่เรียกตี8ป่ะ ฮะ ใช่นะ อะไรนะ พี่น้องดู มี คืองี้ มันมีเรื่องทำความดีต่อพ่อแม่อันนี้ผมอยากพูดมากนะครับ นะ การทำความดีต่อพ่อแม่เรื่องของ สามีภรรยา นะครับอ้าวแต่ว่าด้วยกับเวลา นบีบอกว่าอินนะฟิลญันนะห์ ในสวรรค์เนี่ย มีอาตาดารอยะตินในสวรรค์มี100ชั้นเนี่ย อุลามะคนหนึ่งบอกว่า สวรรค์เนี่ยเปรียบเทียบได้กับรถไฟ รถไฟเนี่ยวิ่งขบวนหนึ่งใช่ไหมชั้น1ชั้น2ชั้น3วิ่งไปด้วยไหม วิ่งไปด้วยเหมือนสวรรค์นะครับสวรรค์เนี่ยมี100ชั้น อาอัดดะฮัลลอฮุลิลมุฮาจิรีน สวรรค์มี100ชั้นสูงสุดคือฟิรดาอุส นั้นเวลาขอดุอา นบีสั่งให้ขอชั้นฟิรดาอุส ทำไมอ่ะอยู่กับบรรดาอัมบิยา อยู่กับบรรดาชูฮาดาบรรดานบีและบรรดาชูฮาดา พี่น้องไปอุมเราะห์ขอโทษพี่น้องไปมะดีนะห์เนี่ย หลายคนอ่ะดูหน้าดูตาแล้วเคยไปแน่ๆทำไม เขาอยากจะไปฝังที่กูโบสบาเกีย น้องรู้ไหม พี่น้องตอนนี้รัฐบาลซาอุดีไม่ได้ว่าฝังกันง่ายๆนะครับที่กูโบสบาเกียเนี่ย อุลามะคนหนึ่งให้เหตุผลประทับใจมากครับ เขาบอกว่า ทุกคนเนี่ยอยากจะไปตายที่มะดีนะห์และฝังที่กูโบสบาเกียเพราะอะไร เพราะเวลาวันสิ้นโลก ฟื้นขึ้นมาฉันเห็นนบีก่อนคนอื่น ฉันเจออบูบักรฉันเจอท่านอุมัร และที่สำคัญคือเห็นนบีจะไปอยู่กูโบสใกล้ๆเพื่อเห็นนบีก่อน แต่ไม่ได้หมายรวมว่าจะฝังกันที่นี่ได้นะครับต้องเป็นคนสำคัญอะไรก็ว่าไป เอาละใครมาถามเราสวรรค์มี100ชั้น เตรียมไว้สำหรับใครลินมูจาฮิดีนฟีซาบีลิลละห์ ให้กับคนที่ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์มาไปนันดารายะไตนี่ระหว่างชั้นเนี่ย ก็มาไบนัสสมาอิวัลอัรฎ์ห่างกันชั้นฟ้าและก็แผ่นดิน ขอโทษนะ วันนี้ยังไม่มีนักอวกาศไม่มีเครื่องบินยี่ห้อใดขึ้นไปฟากฟ้าได้นะครับ นี่เราขึ้นไปนิดเดียวนะครับ สมาวาตนี่คือบรรดาชั้นฟ้า7ชั้นฟ้าแต่ละชั้นฟ้าก็ยัง ได้แค่นิดเดียว ดูความอ่อนแอของมนุษย์แต่ประเด็นที่จะเอาคือว่า อัลลอฮ์เตรียมสวรรค์ให้กับมุญาฮิดีน คนที่ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ ปัจจุบันมียังครับ เริ่มต้นด้วยอัฟกานิสถาน นะแล้วก็มีทั้งอิรัก นะครับในปาเลสไตน์มีทั้งซีเรียปัจจุบันนี้ข่าวไม่ดังอะไรมากกว่าเท่าซีเรียเท่ากับที่ปาเลสไตน์ แม้ว่าจะทำสัญญายุติการยิงก็ตามแต่ยิวก็คือยิวสันดานยิว พี่น้องของเรา กลุ่มมุญาฮิดีนฮามาส กลุ่มพี่น้องเราในปาเลสไตน์ได้ร่วมต่อสู้ กับอันธพาลยิวหรือเดรัจฉานยิวผมใช้ศัพท์นี้เนี่ยเบาไปครับ เพราะในคัมภีร์ตัลมูดของพวกเขาที่เขาฮาฟิซกัน เขาบอกว่าพวกเราอื่นจากประชาชาติยิวเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นหมูเป็นหมาขอโทษนะเขาใช้อย่างนี้นะครับ เขาถึงฆ่าเด็กๆของพวกเราได้ เขาถึงฆ่าผู้หญิงของพวกเราได้เขาถึงฆ่าแบบไม่เลือกหน้าเพราะอะไร เพราะเขาถือว่าพวกเราไม่ใช่มนุษย์ พวกยิวต่างหากคือความเป็นมนุษย์และเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐ ยิวไม่อนุญาตให้ยิวกินดอกเบี้ยชาวยิวด้วยกัน ฮารอมในทัศนะของพวกเขาแต่อนุญาตให้กินดอกเบี้ยจากประชาชาติ นี่คือยิว ฉะนั้น คนที่ตายในหนทางของอัลลอฮ์คนที่ชะฮีดคนที่เป็นชูฮาดะห์ พี่น้องเห็นไหมครับในรูปภาพ วันนี้ผมก็เพิ่งลงไปอีกหนึ่งรูปภาพ ทำไมเขาตายแล้วเขาใบหน้าเขายิ้ม นี่ไม่มีศพไหนบนโลกดุนยาที่เป็นแบบนี้นอกจากมุญาฮิดีนนะ นอกจากมุญาฮิดีน ชาวปาเลสไตน์ กอซะ บอกว่าถ้าหากนี่ให้สัมภาษณ์นะครับ บอกว่าบ้านฉันพังไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปอยู่ที่อื่น ลูกฉันตายเดี๋ยวฉันก็มีใหม่ได้ ภรรยาของฉันตายเดี๋ยวฉันก็หาได้ แต่ถ้าฮามาสล้มเลิกการต่อสู้พวกเราจะไม่มีที่อยู่ไม่มีแผ่นดินอยู่ ใคร คนกอสวะพูด เขาล่ะ เขาไม่ยอมก้มหัวให้กับยิวนะพี่น้อง มีไหมครับ ว่ายิวจะมายิงหัวยิวจะมาทำร้ายยิวจะมาถล่มแล้วก็ชาวปาเลสไตน์ชาวกอสวะบอกว่า ฉันขอเป็นยิวขอตกมุรตัดไม่เป็นมุสลิมไม่เคยมีปรากฏบนโลกดุนยานี้ ว่ามุสลิมตกมุรตัดแล้วไปเข้าข้างยิวเป็นพวกยิวไม่มี แต่เขาสู้ครับ เพราะยิวไปแย่งบ้านเขาไปอยู่ดินแดนเขาไปกดขี่พวกเขามัสยิดอันอักซอด้วยความเคารพนะครับ เมื่อก่อนแรกๆเลยเนี่ย อายุต่ำกว่า40เข้าได้ แรกๆนะครับ อายุต่ำกว่า40เข้าได้ ต่ำกว่า40 41ที่เข้าได้22 25ไม่มีสิทธิ์เข้ามัสยิดอันอักซอเป็นมัสยิดสำคัญอันดับ3ที่นบีบอกเอาไว้1ฮารอม2มัสยิดนบี3มัสยิดอันอักซอ เราจะต่อสู้กับยิวนะพี่น้อง อาชัดตันนาส ยิวเป็นศัตรูเบอร์หนึ่งสำหรับพวกเรา ผมเสียใจทุกวันนี้นะ ที่อัลลอฮ์บอกว่า พวกยิวจะไม่พอใจนบีอุมมะของท่านนบีจนกว่าฮัตตาตัตตาเมียมิลลาตาฮุมจนกว่าพวกเราจะปฏิบัติแนวทางของพวกเขาวันนี้มีไหมครับ ในอียิปต์ ไม่เรียกอุลามะเขาเรียกอุลามาดีหรือไม่เนี่ย นักวิชาการในอียิปต์ในซีเรียออกมาเรียกร้องมาเห็นใจยิวแต่ตำหนิฮามาสตำหนิพี่น้องในปาเลสไตน์ จึงถูก nikyom ว่าเป็นโต๊ะครูยิวโต๊ะครูอะไรพฤติกรรมเหมือนยิว ยิวเป็นศัตรูเบอร์หนึ่งของเราแล้ว ยิวทำให้เราเป็นอะไรครับ เป็นพวกมันมิลลาตะฮุมเป็นแนวทางของพวกมันยังไงอ่ะ ผมไม่เคยเข้าใจฮะดีษบทนี้ในความเคารพ เข้าใจก็ผิวเผินตามที่ฮะดีษอุลามะฮะดีษอธิบายไว้ ฟังให้ดีนะ กุลลุเมาลูดินยูละดุลลันฟิตเราะ เด็กทุกคนเกิดมาบนฟิตเราะห์บนความบริสุทธิ์ ฟาอับบะวาฮุยูฮาวิดานีเอายูมัสซิรอนีเอายูมัจิซานี พ่อและแม่ทำให้เขามีพฤติกรรมเหมือนยิวทำให้มีพฤติกรรมเหมือนนัสรอนีทำให้มีพฤติกรรมเหมือนพวกบูชาไฟ เข้าใจวันนี้เองครับ ว่าเราถูกสอนให้อะไรครับ ไม่เคยถูกสอนให้เกียรติยิวแต่ถูกสอนให้เคารพให้เกียรติยิว เกียรตินะไม่เกลียด มีไหมในสังคมของเรามุสลิมยังกินโค้กกินเป๊ปซี่มีไหม1 เพนนี ส่วนหนึ่งสตางค์ส่วนหนึ่ง ของรายได้จากพวกนี้ ไปซื้ออาวุธยิงพี่น้องของเรา อุลามะอาหรับท่านหนึ่งบอกว่า เราเนี่ย กินโค้กไม่กินโค้กไม่ตาย ไม่กินเป๊ปซี่ไม่ตาย แต่ถ้าเรากินโค้กกินเป๊ปซี่พี่น้องของเราตาย ผมสะเทือนใจมากนะครับเวลาไปร้านอาหารมุสลิมร้านอาหารนั้นยังขายโค้กเป๊ปซี่และเราก็ยังกินอยู่ นี่ถ้าหากว่า KFC McDonald's ยังขายที่นี่อยู่ ผมว่าพวกเราต้องไปประท้วงกันเหมือนในคนฝรั่งตาน้ำข้าวเป็นฝรั่งเป็นคริสเตียนออกมาประท้วงบอยคอตสินค้ายิว และของเราอ่ะ ทำไมเลิกไม่ได้ เพราะยิวมันรู้ไง ว่ามุสลิมเนี่ยรวมตัวไม่ได้เพราะฉัน ให้พวกเขาเหล่านี้มิลลาตะฮุมรักฉันแดงตอนนั้น ด่าพี่น้องในปาเลสไตน์ ด่าฮามาสนั่นเขาต่อสู้กับอิสลามต่อสู้กับศัตรูของอิสลามเราอยู่บ้านของเราในกอดอะไรครับ กอดภรรยากอดสามีกอดลูกและชาวปาเลสไตน์ของพี่น้องของเรากอดอะไรครับ เด็กไม่รู้อีโนอีเนตายนะ ข่าวหนึ่งที่ช้ำที่สุดที่รู้สึกสะเทือนที่หลายส่วนที่ทำให้สะเทือนแต่ข่าวนี้ที่ยิวไปยิงอะไรครับยิงสถานีที่ผลิตไฟฟ้า ปรากฏว่าเด็ก ที่อยู่ในตู้อบเสียชีวิตเนื่องจากว่าไฟถูกตัด ก่อนที่จะถูกตัดเนี่ยเด็กคนนี้อยู่ในท้องแม่ซึ่งแม่เนี่ยตายมาด้วยกับน้ำมือยิวนะครับแล้วหมอก็พาออกปรากฏว่าเด็กรอด แต่ว่าจะไม่สมบูรณ์ก็ต้องเข้าไปในตู้อบพอเข้าตู้อบยิงถล่มยิวถล่ม โรงไฟฟ้า ไฟดับ เด็กเสียชีวิตปรากฏว่าทั้งแม่ทั้งลูกเสียชีวิต แต่พี่น้องรู้ไหมเด็กชาวปาเลสไตน์ไม่เคยขอร้องชีวิต พี่น้องของเราไม่เคยขอร้องชีวิต เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาตายไปแล้ว เขามีที่อันบรมสุขนี่ไงครับ มุญาฮิดีนนบีคุตบะห์วันอีดทั้งสองวันอีด ทุกครั้งที่นบีคุตบะห์นบีจะหันไปหามุสลิมะ แล้วนบีบอกว่าพวกนางจงโซดากอเถิด บอกกับบรรดามุสลิมตะซอดดะกู สมัยนบีไม่มีกล่องอย่างนี้ไม่เป็นไรครับอันนี้เราก็ย้อนกล่องสมัยนบีปูเสื่อมีสงครามครั้งหนึ่งที่เป็นสงครามจนที่สุดนะครับนบีประกาศว่าเราไม่มีอาวุธเลยนะครับบรรดาซอฮาบะห์ต่าง มาร่วมกันบริจาคมุสลิมะในวันอีดทองหยองนี่นะครับโยนเลยนะครับ เหมือนกับที่ไวท์ชาแนลจัดงานล่าสุดที่จังหวัดยะลา พี่น้องเราแทบไม่เชื่อเลยครับ